สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี กกแต้สตูดิโอครับสวัสดีพี่น้องป้องปลายสุภูสุขคนครับพี่น้องครับมันบรรยากาศมามอบ เสื้อกีฬานะครับให้นักเรียนโรงเรียนบ้านในแกโรงเรียนบ้านเจ้าของนี่ละอืมรักบ้านเกิด จะไปแข่งกีฬากลุ่มจะมีเอ่อนั่นก็ ตำบลโพสีแล้ววี ตำบลไซมูลเนาะสามตำบล ยังขาด เสื้อกีฬาวันนี้ก็จะมามอบ เสื้อกีฬาให้นักเรียนเพื่อไปแข่งขันกีฬาครับนะ โอ้สีเหลืองนี่ดิ
ยืนเลยยืนเลย
โอเค
ยืนเลยยืนเลย
ยืนเลยครับยืนเลยยืนเลยนี่
ยืนเลยค่ะยืนอ่ะยืนเลยลูกเออค่ะยืนยืน
เสื้อ สีเหลืองเนาะสีสีประจำโรงเรียนมาครับสีเหลือง
ค่ะสีประจำโรงเรียนค่ะ
อืม มาถ่ายรูปครับผอครับถ่ายรูปกับผอหน่อย
คุณครูรับเข้ามาเร็ว
ดูมาไหนหมด
คุณครู ครูเฟิร์นครูแป้งเชิญเชิญโอ้กำลังแจกเสื้อ
เรากำลังแจกเสื้ออยู่ ผอมีเราส่งกีฬาอะไรบ้างครับ
ของเรามีตะกร้อนะคะมีเปตองนะคะแล้วก็ฟุตซอลนะคะ
มีตะกร้อ เปตอง ฟุตซอลฟุตบอลไม่มีนะครับเนาะ
ค่ะ ฟุตบอลไม่มีค่ะ
เพราะว่านักเรียน
มันน้อย
มันน้อย
ค่ะเรียนน้อย
นักเรียนบ่ครบ
ค่ะ เรียนบ่ครบ
อันนี้โลกยังนี่ นึกบวกกันเลย เปตอง
เปตอง
โอ้
แล้วก็มีวิ่งด้วยห้องกีฬา
โอ้มีกีตาร์
ค่ะ
เดี๋ยว ถ้ามีถ้าได้แชมป์มาเดี๋ยวจะมีพิเศษให้อีกเลยเออ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เออ เดี๋ยวขออนุญาต มอบ
คุณครูเชิญข้างหน้าเลย
เออ
คุณครูเชิญข้างหน้าเลยค่ะ
เดี๋ยวมอบตังค์ให้ท่านผอไปเป็นค่าเดินทางไปซื้อน้ำ
ค่ะ
ซื้อเครื่องดื่มนะครับเนาะในการแข่งขันนะครับนี่ครับมอบอ่า
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะค่ะ
ครับผม อ่า
ขอ ค่ะขอขอบคุณทีมงานกกแต้สตูดิโอนะคะที่ที่ได้ส่งเสริมสนับสนุนนักเรียนโรงเรียนบ้านนาแกของเรานะคะซึ่งก็เป็นบ้านเกิดของท่านเนาะ
ครับผม ครับผม
ค่ะก็จะนำไปพัฒนานักเรียนแล้วก็ต่อยอดให้พวกเขาได้มีศักยภาพและก็ มีคุณภาพต่อไปในอนาคตนะคะค่ะก็ต้องขอขอบคุณท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ครับผมครับครับ
ขอบคุณค่ะ
เรียบร้อยเอาแซมมาเด้อเออ ไม่จะเลี้ยงหมูกระทะ ถ้าได้แซม สีเขียวมือประตู
ขอขอบคุณค่ะนักเรียนค่ะ
อ่ะตามนี้นะครับพี่น้องครับสนับสนุนนะครับเนาะโรงเรียน บ้านเกิดผมเองนะครับนี่ โรงเรียนหน่อยส่งสามสามกีฬานะครับพอครับ
ค่ะสามชนิดค่ะ
สามชนิดกีฬาครับฟุตบอลมาได้ส่งเพราะว่า
นักเรียนไม่ครบ
บ่ครบ
ค่ะไม่ครบ
อาจารย์ทั่วไปลงแล้วพี่เจ๊คงเงี้ยนมาจบไป อ่ะซ้ำนี่นะครับพี่น้องครับสวัสดีที่ดักครับผม